สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ PrePlay จะมาสรุป 10 อันดับกับตัวมือถืองบเริ่มต้นคือ 3,000 นะครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อทุกตัวที่พีจัดอันดับใต้คลิปนี้ให้เป็นลิงก์ศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ บางคนค้นหาเองอาจเจอของปลอมแนะนำว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปมาเลย เพราะว่าวันนี้พีจะมาจัดอันดับทั้ง 10 ตัวที่น่าใช้หลังจากที่พีใช้งานผม อันดับที่ 1 ก็คือเจ้าตัว Honor X6B ครับ สเปคบอกเลยว่าดีมาก body มีความแข็งแรงทนทานจริงครับ ซึ่งพีใช้งานมาถือว่าสุดจริง CPU ให้มา Helio G85 Octa Core ครับ RAM 6 GB บวกเพิ่ม6 GB กับ ROM 128 GB สพีรู้สึกว่ามันเพียงพอมากในการใช้งานครับ ซึ่งพีชอบวัสดุในการออกแบบมากครับ ราคาผมตอนนี้อยู่ที่ 3,199 บาทครับ ถือว่าคุ้มจริงครับลิงก์การสั่งซื้อก็อยู่ใต้คลิปนี้ผมบอกเลยว่าพีก็สั่งมาใช้งานระดับตัวนี้ คือมันใช้งานดีจริง กล้องหลังให้มา 50 ล้าน ถือว่าเพียงพอในการใช้งานครับ นี่แหละครับผม พีรู้สึกว่ามันคุ้มจริงนะเจ้าตัว Honor X6B ครับ พีเลยให้เป็นที่ 1ครับผมในการจัดครั้งนี้ แต่โดยรวมผม 1 กับ 2 ไม่ได้แตกต่างกันมาก อันดับ 2 คือเจ้าตัว OPPO A3x ซึ่งบอกเลยว่าตระกูล OPPO ทำการบ้านมาดีมากกับตัว OPPO A3x กับตัว CPU Snapdragon 6s Gen 1 ครับ ซึ่งให้เรามาถือว่าจัดเต็มมาก แรม ROM กับราคา rate 3,000 นะสับพีรู้สึกว่าคุ้มจริงครับ หน้าจอสู้แสงคือ 1,000 นิน หน้าจอแบบเจาะรูด้วยกล้องหน้า ถือว่าสเปคเกินราคาผมตัวนี้ ราคาผมปกติอยู่ที่ 3,690 แต่พีผมทำงานกดในการสั่งซื้อตัว X3 ตัว A3x มาอยู่ที่ 3,199 บาท หรือว่า rate ราคา 3,000 ครับสพีรู้สึกว่า เฮ้ย มันน่าใช้งาน แล้วมันก็คุ้มดีครับสับพีนะ รู้สึกว่าเป็นมือถือที่มันน่าซื้ออ่ะ แล้วมันก็ใช้งานได้โอเคมากครับ ซึ่งพีใช้งานมาตัวนี้บอกเลยว่าครบจบครับ แบตทั้งวันถือว่าเพียงพอในการใช้งานครับ นี่แหละผมพีเลยให้เป็นอันดับที่ 2 ครับ แล้วก็อันดับที่ 2 ที่เหมือนกันอีกคือเจ้าตัว vivo Y19s ครับผมที่พีให้คะแนนความน่าใช้เท่ากับตัว OPPO A3x หรือว่า OPPO A3 ผมบอกเลยว่าตัวนี้ vivo Y19s ผมสเปคให้มาคือจัดเต็มจริงครับ body มีความสวยงามผม ตัว CPU ให้มา Unisoc T612 Octa Core ผมบอกเลยว่าเพียงพอผมตัวนี้ หน้าจอให้มาในการ touch ในการกดก็ถือว่าดีมากครับลำโพงเป็นลำโพงคู่ ซึ่งสับพีนะรู้สึกว่ามันคุ้มจริง กับ rate ราคาครับผมประมาณ 3,800 3,900 เลยครับ ก็ถือว่ามันน่าใช้งานจริงครับผมตัวนี้ พี่จึงจัดอันดับให้เป็นอันดับ 2 เท่ากับตัว OPPO A3x ครับผมตัวนี้น่าใช้จริง body มีความสวยงามสเปคกล้องให้มา 50 ล้านด้านหลังครับ ถือว่าสเปคกล้อง vivo ทำ ROM น่าใช้งานจริงครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่าในการดีไซน์ของตัวเครื่อง vivo ครั้งนี้ทำการบ้านมาดีมากครับ นะครับ เดี๋ยวผมราคาก็อยู่ที่ถ้าเราซื้อช่วงโปรเนาะอยู่ที่ 3,900 ครับ เดี๋ยวพี่ผมจะขอแนบลิงก์โปรโมชั่นล่าสุดใต้คลิปให้ของตระกูล vivo หรือว่า iQOO ผมบอกเลยว่าตระกูลเนี่ยใช้งานคือดีครับ ROM ในการใช้งานก็ถือว่าเพียงพอแล้วก็อัพเป็น Android 14 ได้อย่างง่าย เพราะว่าตัวซอฟต์แวร์ของตัว vivo เนี่ยซอฟต์แวร์มาตรฐานครับ ถือว่ามาตรฐานแน่นอน แล้วก็อันดับที่ 3 ครับ ตัว POCO M6 ครับ ซึ่งตัวนี้ P ใช้งานมาถือว่าสุดยอดมากครับ ตัว CPU ให้มา Helio G91 Ultra ครับ ซึ่งสำหรับพีนะ รู้สึกว่าแรม6 จิกบวกเพิ่มอีก6 จิกมันใช้งานได้อย่างเพียงพอ แล้วก็มันมีความสมบูรณ์กับการใช้งานมากครับดังนั้นพีจึงมอบให้เป็นมือถือที่น่าใช้งาน rate ราคาตัวนี้ผมบอกเลยว่า 3,000 กว่าบาทนะสำหรับพีเจ้าตัว POCO M6 ถือว่าคุ้มจริงครับนะครับราคาอยู่ที่ 3,400 3,500 นะครับผมเดี๋ยวพี่ผมจะขอแนบลิงก์ใต้คลิปในการสั่งซื้อให้ กล้องหลังผมให้มาเยอะมาก 108 ล้าน แบตทั่วอึดแล้วก็ support fast charge ด้วยผมตัวนี้ กล้องหน้าให้มา 13 ล้าน หน้าจอ Full HD Plus ผม 90 Hz สปีก็ถือว่าเพียงพอผมในการใช้งานครับ ตัว M6 ดีกรีแมทได้มาจากรุ่นพี่ตัว M6 Pro ครับดังนั้นบอกเลยว่าใช้งานสปีนะรู้สึกว่ามันเพียงพอครับ ตัวนี้น่าใช้งานจริง ตัว POCO M6 จะสูสีกับเจ้าตัวใหม่ล่าสุดคือ POCO C75 ครับ ซึ่ง P ทำการสั่งมาแล้วผมตัวนี้ คือ rate ราคาประมาณ 3,000 ครับ ก็ถือว่าคุ้มนะ เอาจริงๆนะ พี่กดมาราคา 2,700 บาทครับ ตัว C75 มันน่าใช้งานมาก แรม6 จิกบวกเพิ่ม6 จิก Android 4 แบตให้มาก็เยอะผมตัวนี้ CPU ให้มา Helio G81 Ultra กับราคา 2,799 บาทอะเธอแบบพีนะ รู้สึกว่าช่วงโปรอะมันจะคุ้มมากครับเครื่องมือที่สำหรับพีนะรู้สึกว่ามันน่าใช้จริงครับสำหรับตัวนี้เนาะดังนั้นผมบอกเลยว่าโปรโมชั่นล่าสุดณปัจจุบันกับโปรครั้งนี้ถือว่ามันคุ้มจริงครับ น่าใช้อ่ะ คือเป็นมือถือที่สับพีนะเลยมอบให้เป็นอันดับที่ 3 ครับ เพราะว่าความน่าใช้มันน่าใช้กับตัว POCO M6 ซึ่งสูสีกันมากคะแนนนะผมพีเลยแบบให้เป็นอันดับที่ 3 เท่ากันอันดับที่ 4 ผมเจ้าตัว Honor X7B กับราคา rate 4,000 กว่าบาทที่พีซื้อมา ถือว่าคุ้มนะผมสเปคตัวนี้ให้มา Snapdragon 680 มันจะมีความรวดเร็วในการใช้งานผมราคา 4,000 กว่าบาท ถ้าใครมีงบอีกตัวคุ้มก็คือเจ้าตัว Honor 200 เดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ตระกูลของ Honor ผมที่โปรโมชั่นล่าสุดใต้คลิปให้นะ บอกเลยว่ามันน่าใช้งานจริงๆครับ ซึ่งพีไม่อวยนะ พูดตรงเลยว่ามันดีกว่ามันดีครับ เพราะว่าพีใช้งานรู้สึกว่ามันคุ้มอ่ะ ตัว rate ราคาที่พีซื้อมานะ 4,200 ครับ ซึ่งพีรู้สึกว่าเฮ้ยมันลดราคาเยอะ แล้วก็ลำโพงคู่หน้าจอสวย หน้าจอ Full HD พันผมตัวนี้ กล้องหน้าแบบเจาะรูหน้าจอ 90 Hz อัพเป็น Android 14 เป็น Magic OS เวอร์ชัน8 ด้วย ถือว่าสพีรู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาครับผมสำหรับเจ้าตัว Honor X7B ครับ ถือว่าคุ้มครับ แล้วก็แท็บเล็ต Honor ผม Honor Pad X8A ก็ถือว่าคุ้มนะครับผม นี่ครับผม รวมอันดับที่ 5 ก็คือเจ้าตัว Infinix Hot 50i ครับ คือสำหรับพีนะ ตัวนี้ความน่าใช้มันราคา rate 3,000 กว่าบาท มันน่าใช้ผมว่า body มันมีความสวยงาม แบตถือว่าทั้งวันได้อย่างเพียงพอครับสพีแล้วรู้สึกว่ามันน่าใช้งานจริงครับ แบตให้มาเยอะแล้วก็กล้องหลังให้มา 48 พิกเซลผมก็ถือว่าโอเคครับผมตัวนี้ในการใช้กล้องหน้า skin tone คือดีมาก 8 ล้านครับผมแล้วก็หน้าจอในการ touch คือ 120 เฮิรตซ์อ่ะจัดเต็มมาก ซึ่งพีเลยมอบให้เป็นอันดับที่ 5 ผมในครั้งนี้เลยว่ามันคุ้มจริงครับ rate 3,000 กว่าบาท ตัวนี้มีไฟแฟกบริเวณด้านหน้าด้านหลังครับผมตัวนี้นะ ก็ถือว่ามันโอเคครับเนาะในการใช้งานเนาะซึ่งอันนี้พี่ก็ทำการรีวิวให้ดูว่าผมสามารถย้อนกลับไปชมคลิปแกะกล่องที่พี่แกะไว้นะครับ ให้ชมได้เลยผมตัวนี้นะ นี่ก็ถือว่า Infinix Hot 50i คุ้มครับ 50 Pro 50 Pro Plus คุ้มหมดครับผมนะครับราคาตอนนี้อยู่ที่ 3,399 ในส่วนของเจ้าตัว Hot 50 อยู่ที่ 4,000 กว่าบาท Hot 50 Pro 5,000 กว่าบาท ในส่วนของเจ้า Hot 50 Pro Plus ราคา rate 6,000 ครับสปีพี่จะขอแนบลิงก์ตระกูลของตัว Infinix ที่รู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาใต้คลิปให้นะครับ เพราะว่าพี่ก็ใช้งานมาจริงแล้วแหละ พี่มาพูดเลยว่าพี่เลยให้เป็นอันดับที่ 5 เพราะว่าความน่าใช้มันก็ยังน่าใช้ดี จริงๆผมคะแนนไม่แตกต่างกันมากนะผมสำหรับคะแนนอันดับต่างๆครับ ซึ่งพี่ใช้งานมารู้สึกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยบอกเลยว่าใช้งานคือดีจริงครับ เอาตรงมันน่าใช้งานจริงครับ ตระกูลของ Infinix ในปีนี้ทำดีมาก เช่นตัวมือถืองบ 2,000 น่ะตัว Smart 9 ใช้โคตรดีอ่ะ Smart 9 ใช้ดีมากให้ 10 เต็ม 10เลยราคา 2,000 เลยครับผม Smart 9 ใช้โคตรดีครับ ซึ่งอันนี้ไม่อวยครับผม Smart 9 ใช้งานดีมากครับผม พูดตรงๆเลยว่าดีจริงครับผม แล้วก็พี่ผมจะให้อันดับที่ 6 คือ นะครับผม Samsung Galaxy A06 ครับ ตอนนี้มันมี Samsung Galaxy A15 เอ้ย A16 ผมเดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ตระกูลของ Samsung ใต้คลิปให้นี่ครับผม พี่ใช้งานมาตัวนี้สำหรับพี่นะรู้สึกว่า Helio G85 Octa Core ก็ถือว่าเพียงพอนะ เล่นเกม RV 60 เฟรมมาบอกเลยว่า Samsung ทำ ROM มาดีมากครับสำหรับพี่รู้สึกว่าใช้งานได้เพียงพอ แล้วก็ ROM ตัวเครื่องมีความเสถียรมาก Android 14 ผมตัวนี้เป็น One UI เวอร์ชัน6 ด้วย ถือว่าสบายหัวราคาคือ 3,199 ราคามันสูสีกับตัว Oppo A3x ครับสปีรู้สึกว่าราคามันน่าใช้งานมากครับ ซึ่งนี่ไม่อวยผมพูดตรงๆเลยว่ามันโอเคมากสำหรับพี่อ่ะ พี่เลยมาแชร์ประสบการณ์ว่ามันคุ้มนะ ตัว A06 เนี่ยนะครับ นี่นะผม พี่ก็มาจัดให้ชมว่าเฮ้ยอันดับที่ 6 มันน่าใช้งานจริง แล้วมันก็สูสีกับ Oppo A3x ครับผมสเปคกล้องหลัง 50 ล้านนะผมตัวนี้ถือว่าสเปคกล้องดีมาก UI กล้องใช้งานง่ายผมจะตัว Nubia A06 Design ครับ ซึ่งพีทำการใช้งานตัวนี้มาเกือบ 2 เดือนแล้วรู้สึกว่าราคา 2,000 กว่าบาท หรือว่าราคา rate 3,000 กว่าบาทสำหรับรุ่นแรมที่มันแบบเยอะขึ้นเนาะแต่พีรู้สึกว่าใช้งานมาดีนะตัวนี้ผมรู้สึกว่าหน้าจอสวย touch ดี กล้องหน้าแบบเจาะรูสเปคกล้องให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับสพีรู้สึกว่า Nubia ทำตระกูลมาดีมาก ถ้าใครเล่นเกมครับ ไป Nubia Neo 2 5G เล่นเกมดีมากครับ เดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ตระกูลของ Nubia หรือว่า ZTE ใต้คลิปให้นะครับ ที่พี่ใช้งานมาถือว่าโอเคครับ เฮ้ยเอาตรงนะมันนูเบียในปีนี้ทำการบ้านมาดีมาก ดีไซน์อ่ะมันแตกต่างกันนะผมแต่ดีไซน์ของเจ้าตัว Nubia Music แล้วอ่ะรู้สึกว่าลำโพงของ Nubia Music เสียงดีมากครับผมสับพีผมใช้งานมาเนาะนี่ครับผมซึ่งเอาตรงว่าพีก็พูดตามตรงแหละพีก็จัดนะผมอันดับตามที่พีรู้สึกว่ามันคุ้มอ่ะ ในการใช้งานนะครับ มาดูว่าอันดับที่ 8 คือ Oppo A3 ครับจริงๆเนี่ยตัวนี้พี่รู้สึกว่ามันจะสูสีกับท็อปเลย สูสีกับตัว Y19S นะครับผมแต่พี่จัดไว้ 8 เฉยๆครับ รู้สึกว่าราคากับสเปคให้มาถือว่าดีครับ Oppo A3 ในครั้งนี้งบ 3,000 ขึ้นหรือว่างบ 4,000 พี่รู้สึกว่ามันคุ้ม คือ Oppo ทำการบ้านมาดีมาก ไม่แปลกผมที่อันดับในการขายดีในปีนี้ Oppo ได้ที่ 1 ของไตรมาสนี้ครับ ไม่แปลกเลยว่า Oppo ทำการบ้านมาในราคา 4,000 กว่าบาท ให้รอมให้แรมหน้าจอดี บอดี้มีความสวยงามครับ มีความแข็งแรงทนทาน ผ่านการรองรับต่างๆครับ ซึ่ง Oppo ในปีนี้สัพพีนะ รู้สึกว่าทำการบ้านมาดีมาก ชื่นชมเลยว่าทำการบ้านมาดีจริงครับ สำหรับตัว Oppo นะผม ซึ่งพีทำการแบบแนะนำเลยว่ามันคุ้มจริงครับ แบบคุ้มอ่ะ เอาตรงว่ามันน่าใช้งานแล้วมันก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ work ครับผมสำหรับพีอ่ะรู้สึกว่ามันโอเคมากครับ ผมอันดับที่ 9 ก็คือเจ้าตัว Tecno Pova 6 Neo ครับ ซึ่งจากใจเลยว่าใครมีงบ 5,000 กว่าบาท ตัวนี้คุ้มมาก CPU ให้มา Helio G 99 Ultimate ครับ ถือว่าความเร็วบอกเลยว่าดีมาก ซึ่งในปีนี้ Tecno Pova 6 Neo หรือว่า Tecno Pova 6 หรือว่า 6 Pro เดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์โปรโมชั่นล่าสุดของ Tecno ใต้คลิปให้ผม ที่สำคัญผม เจ้าตัว Tecno Spark Go 1 ใช้งานโคตรดีงบ 2,000 กว่าบาท ผมราคาคือ 4,599 บาท ตัว Pova 6 ทำมาดีมาก แบตอึดจริงครับ แบต 7,000 มิลลิแอมป์อ่ะ พี่แกให้แบตมาเยอะมาก แบตโคตรอึด หน้าจอในการ touch screen 120 เฮิรตซ์ touch โคตรดีครับ พี่จึงมอบให้เป็นอันดับที่ 9 ครับ เพราะว่ามันใช้งานดีมาก ดีจริงครับ ซึ่งมองตรงว่าไอตัวคือ iQOO ครับ iQOO ของ vivo iQOO Z9X ใช้งานก็ดีครับผมอันดับที่ 10 ผมคงหนีพ้นเจ้าตัว Redmi 14C ซึ่งบอกเลยว่าใช้งานโคตรดีอ่ะ 14C นี่มันสเปคมันจะใกล้เคียงกับตัว Poco C75 นะผมตัวนี้แรม6 จิกบวกเพิ่ม6 จิกจะมีรุ่นแบบแรม 8 ก็มีครับผมตัวที่เป็นแบบ C6 C75 นะครับผมบอกเลยว่าตัว 14C ใช้ตัว CPU Helio G81 Ultra ก็ถือว่าเพียงพอครับ หน้าจอ 120 Hz มันจะสูสีกับ C75 สพีรู้สึกว่าราคา 2,995 บาท คุ้มนะผมสับตัวนี้ สเปคแรงแบตอึด แล้วก็กล้องข้างหลัง 50 ล้าน สพีรู้สึกว่ามันเพียงพอมากครับ นี่แหละผม พีก็มาสรุปว่า เฮ้ย ตัวนี้มันน่าใช้งานจริงๆครับ ซึ่งเพื่อนก็ลองตัดสินใจดูว่าชอบตัวไหนก็ลองคอมเมนต์ดูนะว่าตัวไหนมันคุ้มครับ ส่วนตัวที่พีมาพูดในครั้งนี้หรือว่ามาให้ดูในครั้งนี้ พีไปสัมผัสมาหมดแล้ว แล้วพีก็ใช้งานมาหมดแล้วครับ พีเลยมาแชร์ประสบการณ์ว่าเราควรไปตัวไหนดีนะฮะระหว่างตัวนี้ผมสับเพิ่มเติมเนาะงบราคา 2,000 ครับ คงหนีพ้นเจ้าตัว Tecno Spark Go 1 กับ CPU Unisoc T615 Octa Core แล้วก็เจ้าตัว Infinix Smart 9 ครับ ซึ่งสองนี้บอกเลยว่าใช้งานโคตรดีอะงบ 2,000 กินขาดครับ ใช้งานแบบ happy อะใช้งานแบบโคตรดีอะครับผมบอกเลยว่าเป็นมือที่สพีนะ พีจึงมอบให้เป็นอันดับที่แบบ top ของราคา 2,000 แล้วครับผม เจ้าตัว Tecno Spark Go 1 แล้วก็ตัว Smart 9 นะครับผมของตัว Infinix เนาะนี่ผมพีก็จะมาแนะนำประมาณที่ผมแล้วก็แท็บเล็ตเนาะถ้ามองแท็บเล็ตผมพีเคยทำการแท็บเล็ตไว้อยู่แท็บเล็ตนะ Redmi ก็ใช้งานดี หรือว่าเจ้าตัวที่เป็นของ Honor Pad X8A พีจะมีคลิปแกะกล่องนะครับให้ชมดูนะครับผมอย่าลืมรอชมมาเลยผมคลิปแกะกล่องเจ้าตัวนี้ซึ่งพี่เคยแกะแล้วแหละพี่ชอบผมเลยสั่งสำหรับนี้ขอบคุณครับพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปให้นะครับผมสำหรับนี้ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะเดี๋ยวพี่ผมจะขอรวบรวมลิงก์และโปรโมชั่นต่างๆที่มันคุ้มที่พี่กดมาเองเป็นเครื่องศูนย์ไทยใต้คลิปนี้ให้นะครับผมอย่าลืมผมบางคนเขาเองอาจเจอของปลอมไม่ได้ว่าให้กดซื้อผ่านลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้สวัสดีขอบคุณครับ